ครับคือเป็นเป็นนักดนตรีครับชอบชอบเสียงเพลงครับฟังฟังเพลงตั้งเด็กครับแล้วก็เล่นดนตรีเป็นนั้่เด็กเลยเล่นกีตาร์เป็นนั้นเต่ตอนอนุบาลสามครับเล่นเป็นสามสี่คอร์เลยคุณพ่อเขาสอนก็ฟังมาเล่นเล่นมาได้มีโอกาสเข้าเข้าไปเล่นวงดนตรีพื้นบ้านวงโปรงลางนะครับของโรงเรียนนะครับเพราะว่า เพื่อนพ่อเป็นเป็นคุณครูเขาเขาได้มีโอกาสได้ไปคุยกับคุณพ่อว่าแบบเห็นลูกชายเล่นเล่นกีตาร์เป็นอย่างนี้เขาก็เลยให้ไปเล่นพินครับก็เลยเล่นพินแล้วก็เล่นเล่นเล่นทั้งดนตรีอีสานกับดนตรีสากนมาด้วยพร้อมกันด้วยครับก็เล่นเล่นเล่นมาจนถึงแบบจนถึงเอ่อเมื่อปีที่แล้วครับปีที่แล้วเล่นดนตรีมาตลอดเลย ได้มีโอกาสได้ดูศิลปินคนหนึ่งครับก็เลยชอบเห็นเขาร้องเพลงก็เลยชอบเลยอยากร้องครับก็เลยฝึกฝึกฝึกเห็นแบบรายการประกวดอะไรเงี้ยก็เลยไปประกวดเนี่ยครับเอฟเก้าก็ไม่ได้มีโอกาสประกวดแลวได้เข้ามาเข้ามาอยู่ในบ้านครับแต่ก็สิ่งอ่อยมากครับเชิญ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 แต่ก็แบบก็พลาดไปครับแต่ก็ตั้งใจใหม่ครับก็มาอีก ครับก็เลยได้ไมาอีกตอนนี้ก็ตั้งใจมากครับตั้งใจอยากเป็นสิบสองตัวจริงติบสองคนครับตั้งใจมากนิ่ใส่ส่วนตัวเป็นคนอ,อ,อารมณ์ร้อนครับแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ร้อนแล้วครับวั <c oughs> นนี้ดีขึ้นครับใช่ครับไม่ไม่เอาแต่ใจตัวเองแล้วครับมันในก่อนแต่ก่อนเอาแต่ใจตัวเองมากเป็นลูกคนกลางครับอยากได้อะไรก็ต้องได้ แต่ตอนนี้แบบมันมันมีอะไรหลายอย่างครับให้ให้เปลี่ยนนะครับใช่ก็มีแค่นี้ครับชอบชอบหรือไม่ชอบอะไรในบ้านหลังนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเป็นอย่างที่คิดะก็เป็นอย่างที่คิดไว้ครับเพราะว่าก็มีมีโอกาสได้เข้ามาปีที่แล้วแล้วมันก็ไม่ต่างกันมาแล้วชอบอะไรที่นี่บ้างชอบชอบทุกอย่างครับมันเป็นประสบการณ์นะครับ ไม่ชอบอะไรบ้างคือชอบหมดครับชอบหมดเลยใช่ไม่มีอะไรที่เราไม่ชอบเลยไม่ครับมันเป็นประสบการณ์ครับคือไอ้ที่ไม่ดีก็ชอบมันก็แบบสอนเราครับเออนี่ไม่ดีนี่ไม่ดีอะไรนี่ดีก็ก็ชอบคือชอบหมดครับไม่ไม่ไม่ไชอบเราได้เรียนรู้มันใช่ไใช่ครับครับดีละที่มีทัศนคติแบบนี้โอเคอ่ะใครต่อ